อาศัยมองซ้ายสีมากนะเพราะว่า เพราะว่าไอสัตว์มันออกสีน้อยนี่หว่าแต่จำเอาไว้นะ ห้องไหนมีเสมอเนี่ยติดคู่ติดเสมอได้จะไม่ต้องเสมอปุ๊บเราลงก็ได้อาจจะผ่านมาสัก โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่ช่องจอมยุทธ์ป็อกแปดกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะที่ว่า ปั้นดินปั้นดาวนะครับอ่ะ ไม่ใช่ปั้นดินปั้นดาวปั้นดินให้เป็นดาว อ่ะ เล่นห้องไหนดี อ่า จะเป็น ห้องเก่าแล้วกันครับเพราะว่า ห้องนี้เนี่ยเขาให้น่าจะง่ายกว่าห้องแรกนะเมื่อกี้ห้องแรก ห้องแรกระวังที่ออกเป็นสามคู่อยู่นะ โอเค ไม้นี้ก็ เดินเป็นน้ำเงินไปนะเพราะคิดว่า มันจะเข้าเป็นสองตัดนะครับกับ อ่าอาศัยมองซ้ายสีมากนะเพราะว่า เพราะว่าไอสัตว์มันออกสีน้อยนี่หว่าเราไปมองสีมากทำไมวะ นั่นไงออกสีน้อยวะ ถ้ามาแบบนี้ เรียกว่า ชิบหายกันนะครับทีนี้ เดี๋ยวขอไปดูสีสามเกลือแทนแล้วกันนะ เมื่อกี้มันเป็น เมื่อกี้เป็นแดงน้ำเงินแดงเนาะแล้วออกแดงแปลว่า ออกสามเกลือสีน้อยนะผมคิดว่า เราขอเดินเงินเหมือน อี พี ที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าปลอดภัยดีนะ แต่ ถ้าได้ทบหนึ่งทบสองทบสามเนี่ยกำไรมันจะ น้อยไปเรื่อยๆเฉยๆครับอย่างที่บอก อ่านี่ไงสวยงาม โอเคบอกมาแล้วไม้แรก โอเค คิดว่าน่าจะเข้าเป็นปิงปองนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ลืมบอกนะว่าจะเอากำไรเท่าไหร่ แต่ที่ดูๆไว้นี่ก็น่าจะสัก สักเท่าไหร่เดียว เอาเป็นสัก สองพันสองร้อย แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอ อัพขึ้นมาเป็นกำไรเจ็ดร้อยนะ สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับจะทำกี่ อี พี นี่ไม่รู้นะจะไปเรื่อยๆจนกว่าคิดว่า จะเป็นผลงานที่พอใจนะแต่เรา เป็นคนอื่นเนี่ยไม่ต้องเอากันเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่า เราอาจจะทำทีนึงเนี่ย เอาสัก อ่าเท่าไหร่ดีสักห้าพัน สามพันแบบนี้แล้วก็แบบ ค่อยมาทำใหม่อีก นะ แล้วมันก็เสมอ ออกเสมอนะครับ การที่จะมาออกเสมอเนี่ยก็ เป็นคนอื่นเล่นไงไม่รู้นะ แต่จะบอกไว้ให้เลยเทคนิคนึงก็คือ ถ้ามันออกเสมอ มันมีโอกาสที่จะมีคู่นะฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอไป อ่านเทคนิคมาเพิ่มกันนะแต่ที่รู้ๆว่า ถ้าอยากเล่นดักเสมอเนี่ย มีเทคนิคให้อยู่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา ลองเล่นให้ดูนะครับ ไม่ใช่คลิปถัดไปอาจจะ หลายคลิปถัดไปนะ เป็น เป็นการ เล่นตาดักเสมอนั่นแหละ แต่ตามเมื่อกี้เสมอนะผมขอข้ามนะ อืมก็ยังออกเป็นปิงปองเหมือนเดิมนะครับ อืม จากไม้นี้คิดว่า มันเพิ่งมาห้าไม้เนาะ อาจจะ ลงไปสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ร้อยห้าสิบเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ค่อนข้างมั่นใจนะแต่ การเล่นของผมเนี่ยเสมอมันจะตัดความมั่นใจผมออกไปแบบเยอะมากเลย ก็เลยขอเล่นเป็น กลับมาเดินเงินเท่าเดิมดีกว่า เดี๋ยวจะอัดให้ดูตอนที่มั่นใจนะครับ หน้าแปดไม่เอามันคลิปที่แล้วแล้วนะ อืมไม่เหมือนก็ใกล้เคียงแล้ว โอเค เขามีแต่โอ้ยก้าวหลังสวยครับอย่าเสมอนะ อย่าเสมอนะโอเค ก็คือ หลังเสมอสองถึงห้าไม้ ค่อยให้เริ่มแทงครับแบบแทงเสมอเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง ลอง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 ติดให้ดูนะเผื่อมาเผื่อมา เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู นี่อ่ะอย่างเช่นแบบนี้ แต่เวลาทบเนี่ยข้อเสียของการลงแบบนี้นะ ก็คือ มันจะไอ้นี่เว้ย เรียกว่ามันจะเสียเยอะเวลาทบไปแบบ อย่างเช่นเราลงเราเสียร้อยหนึ่งใช่ไหมเราก็ทบสองร้อยแบบเนี้ยแต่ถ้าลงแบบเนี้ย เราอาจจะได้ทบแบบเยอะกว่าที่เคยที่จะทบครับ แต่ก็คุ้มนะถ้าได้มาแต่จำเอาไว้นะ ห้องไหนมีเสมอเนี่ยติดคู่ติดเสมอได้แล้วแต่ทุนนะครับ ดูห้องด้วย ยิ่งห้องเสมอไปเนี่ยติดเสมอไว้เลยจะดี เพราะยอดเนี่ยมันจะขึ้นไวกว่านะครับ เดี๋ยวลงแบบติดเสมอไปเลยนะกันนะครับทำให้ดู นี่ก็ผ่านจากไม้ที่เสมอมาสามไม้นะครับเดี๋ยว ถ้าไปห้าไม้เนี่ยเดี๋ยวผมขอหยุดลงคู่นะจะลงแค่เสมอพอละ มาสี่ สี่เท่ากัน อ่ะเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยคือเสมอแหละ เห็นไหม บอกแล้วว่าห้องไหนที่เสมอเนี่ยติดไว้เลยนะ อาจจะไม่ต้องเสมอปุ๊บเราลงก็ได้อาจจะผ่านมาสัก ไม้สองไม้แบบเนี้ยค่อยลงเพราะว่า มันมีโอกาสมานะครับแล้วก็มันจะทำมันจะดันยอดเราไว้ขึ้นด้วยอ่ะ ไม้นี้ขอข้ามนะครับเพราะว่าสามเกลอช่องทึบเนี่ย มันให้ไปแดงมากกว่า แต่แต่แต่ แต่ลงดีกว่าวะ <laughs> เฮียตำราเฮียอะไรวะเนี่ยเออนั่นแหละครับ โอเค ค่อยเล่นนะครับ เรามีกำไรอยู่ โอ้ยเห็นปะ บอกละมันมีสิทธิ์มาแดง ถ้ามาแดงแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเหมือนห้องของคลิปเมื่อกี้นะที่ว่า มันจะกลายเป็นสองตัดแล้วจะเป็นห้องเป็นห้องเว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมขอยัดเลยแล้วกันนะ ผมขอยัดเลยแล้วกันนะถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่า ค่อนข้างมีโอกาสนะ หน้าสี่ คู่สี่จบสวยโอ้ยไม่ได้ หกหกนี่ไงเห็นปะผมบอกแล้วคู่มาแล้วนะครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
คู่มาแล้วนะหลังเสมอ เห็นไหมเราก็ได้ทั้งคู่นะบวกมาหกร้อยนะ อ่าขาดขาดอีกสองร้อยสองร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่อันอันนี้มันบวกคู่ด้วยนะแต่ มันจะ อุ้ยไม่ใช่ดิสองพันสี่อุ้ย เกินเป้ามาเยอะแล้วนะคลิปนี้ งั้นก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะนี่นะครับวันนี้บวกมาเก้าร้อย นะก็ เรียกว่า จบสวยนะครับแล้วก็ จบเร็วนะการ การเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยก็ อยากให้ดูที่ ดูที่รอบนะดูที่อะไรด้วยเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยเล่นแค่หนึ่งรอบก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปเล่นบ่อยนะเพราะว่า มันก็เล่นบ่อยก็คือติดด้วยทุกคนแต่ถ้าแบบเราเล่นเป็นรอบมีนิสัยการเล่นที่ดี วางแผนการเดินเงิน วางแผนการเล่น มีเทคนิคแบบเนี้ย แบบเนี้ยมันก็จะ เป็นแนวไปลงทุนซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวจะทิ้งบทความการเล่นแบบลงทุนให้ดูนะ แล้วก็ใครที่อยากได้เทคนิคอยากได้แนวทางหรือ อยากทักมาปรึกษานะครับ ก็ ทักมาได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งคอนแทคไว้ที่ข้างล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ กดติดตามให้ด้วย
โอ เอ็ม จี สามหกเก้า Happy อาณาจักรเกมออนไลน์อันดับหนึ่ง เว็บตรงลิขสิทธิ์แท้จากประเทศอังกฤษ มหานครกรุงลอนดอน มีใบเซอร์รับรองจากทั่วทุกมุมโลก มีสมาชิกไว้วางใจกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน เราคืนยอดเสียสูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เกมกีฬาให้ค่าน้ำดีที่สุดถึง สี่ ต่างบอลจบปุ๊บเคลียร์บิลทันทีไม่ต้องรอ มาพร้อมกับระบบลิงก์รับทรัพย์ รับค่าคอมมิชชั่นถึง สิบเปอร์เซ็นต์สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนไม่ใช่เรื่องยาก โอ เอ็ม จี สามหกเก้า Happy โนหนึ่งเรื่องเกมออนไลน์